สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านนอกสเมนต้านำเมนูช็อกโกแลตร้อนมาฝากทุกๆท่านค่ะ มาดูส่วนผสมกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง 1. นมรสอัลมอนด์ 1 ถ้วยตวงค่ะ 2. ช็อกโกแลต 50 กรัมค่ะ ในขั้นตอนแรก ให้คุณยกหม้อขึ้นตั้งไฟและใส่นมรสอัลมอนด์ 1 ถ้วยตวงตามลงไปค่ะ เมื่อนมร้อนได้ที่แล้วให้ใส่ช็อกโกแลตตามลงไปค่ะ และคนๆเพื่อให้ช็อกโกแลตละลายและส่วนผสมเข้ากันค่ะ ในขั้นตอนต่อมาให้คุณนำช็อกโกแลตร้อนใส่แก้ว บีบวิปปิ้งครีมตามลงไปค่ะ และโรยด้วยผงโกโก้นิดหน่อยเสิร์ฟได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ